ติดตั้งไฟหน้าเซอร์ไพรส์กับคนที่คุณรัก คู่ที่ หนึ่ง เริ่มต้นความสว่างภายในเซตด้วยโปรเจคเตอร์ Xenon Pro เอช ดี ภายในเซตจะมีชุดหลอดไฟหน้า ห้าสิบห้า วัตต์ รับประกัน หนึ่ง ปี และบัลลาดควบคุมซีนอน สี่สิบแปด วัตต์ รับประกัน หนึ่ง ปี สามารถยกไฟสูงต่ำได้ในตัว ไม่แยงตาเพื่อนร่วมทางอย่างแน่นอน มาพร้อมวงแหวน แอล อี ดี รับประกัน หนึ่ง ปี ราคามูลค่าในเซตนี้พิเศษเริ่มต้นเพียง สี่พันเก้าร้อย บาท ราคาพร้อมติดตั้ง หรือจะเป็นคู่ที่ สอง นวัตกรรมใหม่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Bi-แอล อี ดี ที เอส ศูนย์ สอง ขนาดหน้าเลนส์อยู่ที่ สองจุดห้า นิ้ว มาพร้อมกับความสว่าง นวัตกรรมใหม่เทคโนโลยีชิป แอล อี ดี สว่างแสงไม่ฟุ้ง ไม่แยงตาเพื่อนร่วมทาง รับประกันยาวนานสูงสุดถึง สาม ปีเต็ม อายุการใช้งานยาวนาน สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น ชั่วโมง หรือเท่ากับ ห้าถึงสิบ ปี ใส่ได้กับรถทุกรุ่น ราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง ห้าพันเก้าร้อย บาท ยังไม่พอ ภายในเซตนี้เราแถมฟรี เกจวัด โอ บี ดี ทู รุ่น ดี ห้าพัน ราคาพร้อมติดตั้ง PROMOTION มาเป็นคู่ สอง PROMOTION นี้พิเศษสำหรับเดือนแห่งความรักเท่านั้น สำหรับใครที่สนใจติดต่อมาได้ที่ Tt Autoxenon หรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ ทำไฟหน้าขับขี่ปลอดภัยอุ่นใจกับ Tt Autoxenon ครับ